สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ใครได้ติดตามคลิปล่าสุดที่ผมได้อัปเดตไปหวังว่าจะมีกำไรติดไม้ติดมือ และก็ไม่ตกรถกันนะครับ ซึ่งผมให้ในสำคัญว่าราคา bitcoin น่าจะไปต่อได้ จริงๆแล้วผมไม่ได้รู้อนาคตนะครับ ผมรู้แค่ความเสี่ยง และก็ผมวิเคราะห์ตามสิ่งที่ผมเห็น นั่นก็คือในฝั่งของโมเมนตัมยังเป็นฝั่งขาขึ้นอยู่ ผมก็เลยให้นัยสำคัญว่าราคา bitcoin อาจจะไปต่อได้ วันนี้เนี่ยก็ได้มีการดีดตัวขึ้นมาประมาณ 71,000 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ ซึ่งถ้าเราจะมองในฝั่งของ Pattern Graph เองแล้วเนี่ยก็ได้มองว่า Bitcoin ได้มีการ break Pattern Triangle หรือสามเหลี่ยมในการเลือกทางเป็นในฝั่งของขาขึ้นนั่นเองนะครับ จริงๆแล้ว Target ยังคงไปต่อได้อยู่นะครับ หรือในส่วนของข่าวเองเนี่ยราคาอาจจะมีการดีดตัวตอบสนองกับข่าวเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นในห้วงของสัปดาห์นี้ หรือจะเป็นในฝั่งของข่าว Non-Farm เองก็ตามนะครับฉะนั้นแล้วใครที่ยังคงเทรดอยู่ในห้วงของสัปดาห์นี้ ต้องบอกว่าต้องรัดเข็มขัดกันหน่อยนะครับ อาจจะมีความผันผวนเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องครับ และก็ในส่วนของ Altcoin เองนะจะเห็นได้ว่า BNB ก็นำทัพ Altcoin มาเลยนะครับ ก็มีการดีดตัวทำ all time high แล้ว หลายคนคงจะรอและก็คาดหวังให้ Altcoin ที่ตัวเองถือเนี่ยได้มีการดีดตัวไปตามๆกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามอัปเดตสถานการณ์ไปพร้อมๆกันเลยครับลุย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ 5 เดือน 6 แล้วผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะก็จะเห็นได้ว่าตลาด crypto ในวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเขียวขจีทั้งกระดานเลยนะครับ ก็ BITCOIN มีการปรับตัวมาประมาณ 70,800 ครับ หรือบวกประมาณ 3% แล้วก็ในฝั่งของ BNB ที่ร้อนแรงมาประมาณบวก 10% นะครับในวันนี้ แล้วก็ในฝั่งของ WIF และก็บองนะครับก็ตามมาติดๆเลยนะครับ ผมก็เลยจะมาอัปเดตตลาดให้ฟังกันครับว่าในห่วงของสัปดาห์นี้เนี่ยเรายังคงต้องรัดเข็มขัดและก็ระมัดระวังกันไว้อยู่นะครับว่าจะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่อง Non-Farm และก็ข่าวเศรษฐกิจต่างๆ เยอะแยะมากมายในห่วงของสัปดาห์นี้แทบจะทั้งสัปดาห์เลยนะครับฉะนั้นแล้วใครที่เทรดอยู่ยังต้องระมัดระวังและก็ไปติดตามอัปเดตไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งก่อนอื่นครับเพื่อนๆกำลังใจเล็กๆน้อยๆเพื่อนๆกดไลค์ให้ผมคนละไลค์เท่านั้นนะครับเพื่อนๆใครที่เพิ่งรับชมนะฝาก Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้มั่นใจในแผนตัวเองครับเพื่อนๆสามารถ support ผมได้กดสมัครหน้าช่อง YouTube อาจจะใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android ก็ได้นะครับ กดสมัครตกเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆข้อมูลแผนการเทรดใครไม่มั่นใจว่าจะเทรดเหรียญอะไรเทรดตอนไหนทับมือดีไหมหรือควรจะขายดี ผมอัปเดตข้อมูลทุกๆอย่างให้กับเพื่อนๆ member YouTube นะครับ แล้วก็จะมี Discord ให้เพื่อนๆได้พูดคุยกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตในฝั่งของ Bitcoin ETF กันก่อนเลยกันนะครับ ก็จะเห็นว่าในห่วงของวันที่ 4 เมื่อวานนี้เนี่ยมีการเข้าซื้อนะครับค่อนข้างปริมาณมหาศาลนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ แตกต่างกับหลายช่วงนะครับก็เป็น 800M นะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเป็น 140 แล้วก็ 20 เท่านั้นนะครับ แต่ในห่วงเมื่อวานนี้ค่อนข้างมีการเข้าซื้อของกองทุนเนี่ยเข้ามาปริมาณจำนวนมหาศาล อันนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเกี่ยวกับโลก crypto ของเราในเร็วๆนี้หรือเปล่า ซึ่งพอเรามาดูในฝั่งของสัญญา liquidation นะครับเพื่อนๆหรือสภาพคล่องในตลาดเองเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ายังคงมีอยู่ที่โซนด้านบนอยู่เช่นเดียวกันครับ หรือเรามองตัวเลขกลมๆประมาณ 72,000 ดอลลาร์ยังคงมีโอกาสที่ราคา Bitcoin อาจจะไปถึงเพื่อเคลียร์สภาพคล่องสำหรับคนที่เทรดฟิวเจอร์ในห่วงของสัปดาห์นี้เพราะว่ามันมีข่าวเนาะคนก็เลยใช้เลเวลเลทหรือความเสี่ยงในการเข้าเทรดค่อนข้างสูงนะครับก็จะเห็นว่าระยะสั้นเนี่ยมันอยู่แถวๆประมาณ 72,000 ดอลลาร์ชัดเจนมากๆแล้วก็ในช่วงกรอบล่างก็มองเป็นตัวเลขกลมๆประมาณ 69,000 ดอลลาร์แนวโน้มเนี่ยถ้าเราดูตามในฝั่งของ trend line นะครับก็จะมองว่ายังคงเป็นการ ยก high ยก low อยู่หรือเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับถึงแม้จะมีการ drop ตัวลงมาถึงโซนอะไรครับประมาณช่วงราวๆประมาณ 69,000 ถูกต้องไหมครับอย่างที่ผมได้บอกไปว่ามันมีสภาพคล่องแถวๆ 69,000 อยู่นะครับหรือเรามองเป็นตัวเลขกลมๆ 69,000 นะครับสมมติมาเคลียร์แล้วมีด้านบนที่ 72,000 ซึ่ง 69,000 เนี่ยยังคงเป็นการยก low พอดีเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าจาก low นี้ขึ้นมา low นี้นะครับตาม Dow Theory ก็ค่อนข้างเป็น เทรนขาขึ้นชัดเจนนะครับซึ่งแผนการเทรดของเราเนี่ยจริงๆที่เราได้คุยกันไว้นะครับผมได้บอกไปแล้วว่าเราโฟกัสแถวๆนี้นะครับ SL ก็เราอาจจะใช้ภาพใหญ่ๆในการ run trend นะครับซึ่งใครมีการเข้าเทรดมาแน่นอนครับเพื่อนๆก็แค่เลื่อน stop loss มาบังทุนเนาะนะครับอันนี้คือเราล็อกกำไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราไม่มีทางขาดทุนเป็นที่แน่แท้แล้วนะครับผมก็เข้าเทรดเอาคอยกันไปนะครับในกับเพื่อนๆ member YouTube แล้วก็เป็นเพื่อนๆกลุ่มเทรดเฮาฉลามของผมนะครับก็จะเป็นแผนเทรดที่ผมอัปเดตในฝั่งของเอาคอยกันไปกว่า 10-20 เหรียญเลยนะครับที่ผมอัปเดตให้เพื่อนๆ member YouTube แล้วก็เป็นเพื่อนๆห้องไลน์ฟรีนะครับในกลุ่มเทรดเฮาฉลามของผมก็จะเป็นแผนเทรดเดียวกันนะครับใครที่ไม่อยากเสียตังค์นะครับเพื่อนๆก็สามารถสแกน QR Code Line ทักเข้ามาสอบถามกติกาในการเข้าห้องไลน์ได้เลยเนาะเรามาพูดกันต่อในฝั่งของ Bitcoin ได้กันนะครับฉะนั้นแล้วผมก็เลยมองว่าใครตกรถจากคลิปล่าสุดอีกอยู่นะครับอาจจะรอโฟกัสในส่วนของการยก low นะครับหรือ trend line ขาขึ้นนะครับเห็นได้ว่า Bitcoin เนี่ยยังไม่ยอมหลุด trend line ตรงนี้เลยนะครับขึ้นย่อขึ้นย่อเนี่ยยังไม่หลุดเลยนะอันนี้ขึ้นมานะยังคงติดในฝั่งของ supply zone อยู่นะครับเป็น supply ที่ตรงกับ Fibo ที่ 88.7% ด้วยนะครับถ้าผมลองเลื่อนให้เพื่อนๆดูเห็นไหมครับว่า 88.7% พอดีเป๊ะๆนะครับตรงนี้ยังปิดไม่ผ่านอาจจะเป็นการย่อลงมานะครับสะสมแรงในภาพระยะสั้นอีกรอบหนึ่งก็ได้นั่นก็คือ อาจจะย่อลงมาประมาณนี้ครับตามลูกศรสีเหลืองแล้วก็ค่อยเบรกไปต่อนะครับเพราะว่า target ในฝั่งของ triangle นะครับที่ผมได้วัดไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับตรงนี้เราวัดจุดที่ break นะครับ แสดงว่าราคา Bitcoin นะครับจะต้องมีการทำ all time high ใหม่เกิดขึ้นนะครับอันนี้อาจจะเป็นข่าวดีก็ได้ Bitcoin ตาม target ของ triangle แล้วนั่นคือประมาณ 74,000 ดอลลาร์โดยประมาณนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ใครไม่มีของนะครับรอย่อแล้วก็รอโฟกัสเทรดประมาณนี้ครับหลุด low แล้วก็ยอม cut ซึ่งยังคงต้องรัดเข็มขัดแล้วก็บริหารความเสี่ยงในการเข้าเทรดอยู่ใครที่ไม่ได้มั่นใจนะก็อย่าลืมสแกน QR Code Line ทักเข้ามาสอบถามกติกาในการเข้าห้องเทรดของผมได้นะครับทีนี้เรามาดูในฝั่งส่วนของภาพใหญ่เลยกันนะครับก็จะเห็นว่าโมเมนตัมในฝั่งของ MACD ก็กำลังที่จะ cross กันในฝั่งของ Stochastic ยังมี gap ในการวิ่งค่อนข้างเยอะแล้วก็ RSI มีโอกาสที่จะปรับตัวแต่ว่าการปรับตัวรอบนี้ครับเพื่อนๆยังคงเป็นการปรับตัวที่ยังต้องเฝ้าระมัดระวังอย่างใกล้ชิด นั่นเพราะอะไรครับ เพราะว่าการปรับตัวในรอบนี้เนี่ยครับเพื่อนๆมีโอกาสที่จะเกิดเป็นสัญญาณ bearish divergence ใน time frame week ซึ่งครับสัญญาณ bearish divergence ใน time frame week เนี่ยเราเคยได้เห็นกันมาแล้วนะครับก็อย่างเป็นช่วงนี้นะครับราคามีการ drop ลงประมาณ 50 จนถึง 61.8%โดยประมาณนะครับก็จะเป็นแถวๆช่วงนี้เลยนะครับแสดงว่าครับรอบนี้ครับถ้าราคามีการเบรกไปอาจจะพุ่งไปถึง 74,000นะครับตามฟิโบนัชชีนะอ่ะ72,000อ่ะ74,000นะครับอ่ะ74,000นะครับหรือแม้กระทั่ง 79,000ดอลลาร์มีโอกาสขึ้นไปทั้งหมดเลยนะ ผมต้องบอกว่ามีโอกาสขึ้นไปทั้งหมดเลยนะ แต่ถ้ามีสัญญาณอ่อนแรงจากแท่งเทียนเมื่อไหร่นะครับเราต้องระมัดระวังเอาไว้ เพราะว่ามีโอกาสเกิดเป็นสัญญาณ bearish divergence ใน time frame week ฉะนั้นแล้วการดีดตัวรอบนี้ครับอาจจะเกิดการย่อตัวอีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้น นั่นผมหมายความว่าอาจจะเป็นการย่อตัวก่อนที่จะเป็น bull run อีกนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับโอ้โห bull run อะไรจะหลายรอบเหลือเกินนะครับผมก็หมายความว่าอาจจะเป็นการเด้งขึ้น อันนี้อาจจะเป็นการนับ wave นะครับสมมติขึ้น 3 ลง 4 ขึ้น 5 นะครับแล้วย่อลงมาพักตัวอะไรแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ค่อยเป็น bull run ครั้งใหญ่ใน run trend เป็นขาขึ้นรอบสุดท้ายอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งสังเกตได้ว่านะครับในรอบนี้นะมีการย่อตัวลงมาประมาณเท่าไหร่ครับ50%ประมาณ แสดงว่าถ้าเราลองคาดคะเนนะครับหรือคาดการณ์จากสักประมาณ 74,000นะครับหรืออาจจะเป็น 79,000นะสมมติผม 74,000 ลงมาสักประมาณ 50%นะครับหรือ 40%นะครับก็จะอยู่ราวๆประมาณช่วงโซน 40,000 ดอลลาร์นะมีโอกาสที่ราคาอาจจะลงมาถึงนะครับถ้ามันเป็นสัญญาณ bearish divergence ใน time frame week จริงๆนะครับก็จะเห็นว่าในภาพใหญ่เองแล้วเนี่ยถ้าเราดูตามในฝั่งของเส้น MA 200 ใน time frame 2 ปีเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็เห็นว่าเราเพิ่งอยู่จุดกึ่งกลางทางของราคา Bitcoin ในการที่จะเดินไปสู่bull run หรือปลายทางจุด top สุดเนี่ยยังไม่ใกล้ถึงเลยนะครับก็เป็นหลักประมาณ 160,000 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าอะไรครับแต่ละช่วงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าราคาจากจุดต่ำสุดเนี่ยนะครับมันจะพุ่งขึ้นไปทีเดียวเลยนะครับขึ้นไปถึงจุด top สุดหรือเส้นสีแดงเลยเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันมีการย่อเกิดขึ้นระหว่างทางอยู่นะครับอย่างเช่นตรงนี้ก็มีการย่อลงประมาณ 40%อยู่เหมือนกันนะครับกว่าที่จะขึ้นไปทำ all time high ได้นะครับก็จะเห็นว่าตาม pattern ของ triangle เองแล้วเนี่ยนะครับเรามีการ break confirm ชัดเจนนะครับ target อยู่ประมาณ 74,000 หรืออาจจะลากยาวไปถึงประมาณ 79,000 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับก็จะเป็นฟิโบนัชชีนะครับที่เราได้มีการวัดกันไว้นะครับอ่ะ79,000 ดอลลาร์อยู่ Fibo ที่ 1.272 โดยประมาณนั่นเองนะครับเรามาดูสิ่งที่ต้องบอกว่าส่งผลโดยตรงกับ Bitcoin แล้วก็ crypto ของเราแล้วกันนะครับ ซึ่งมันเป็น DXY นั่นเองนะครับ แล้วก็แอบมีสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้นใน time frame daily ด้วยนั่นเองเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่า RSI เนี่ยนะครับมีการทำ high low นะเกิดขึ้นนะครับชิปแต่ราคาทำ lower low เนี่ยเป็นสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้น แต่ว่า ผมมองว่าด้วยโมเมนตัมที่ยังคงเป็นฝั่งขาลงอยู่เนี่ยนะครับอาจจะทำให้ DXY เนี่ยเกิดการ sideway ออกข้างก็เป็นไปได้อาจจะไม่ได้ถึงขั้นเปลี่ยนเทรนด์นะครับเพราะว่าจะเห็นได้ว่าในฝั่งของ trend line นะครับยังคงเป็นขาลงอยู่ถ้าเราตีอยู่นะครับตรงนี้แล้วก็เห็นได้ว่านะครับยังไม่ได้มีการเบรกในฝั่งของ Channel ของ Flag ออกไปเลยนะครับนี่เป็นสิ่งที่ผมได้บอกว่าเราต้องรัดเข็มขัดเอาไว้อยู่นะครับในฝั่งของ crypto นั่นเองนะครับว่า DXY ก็แอบมีสัญญาณที่จะเกิดขึ้นเหมือนกัน มาต่อกันที่เหรียญเซนแล้วกันนะครับเซนก็ไม่ได้ไปถึงเป้าอย่างที่เราได้คาดการไว้เนาะผมมองว่าน่าจะเด้งแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปเลยนะครับแต่ทีนี้พอมีการไปหลุด trend line นะครับขาขึ้นตรงนี้นะครับผมก็เลยมองว่าการปรับตัวรอบนี้เนี่ย Sto ขึ้นมา reset ที่โซน oversold แล้วอาจจะเป็นการทำ higher low ก็ได้นะครับอาจจะไม่ break low นี้นะครับถ้าขึ้นมาแถวๆประมาณ 0.041 นะครับแล้วแท่งเทียนไม่ได้ปิดเหนือกว่าเนี่ยผมมองว่าควรจะต้อง TP ออกมาแล้วนะเพราะว่ามีโอกาสที่จะ rebound เพื่อย่อลงต่อกลับมาหา demand zone ที่สำคัญนะครับผมว่าถ้าย่อลงมาแถวๆนี้ค่อยเป็นโซนที่น่าสนใจในการเข้าเทรดเพิ่มเติมซะมากกว่านะครับแล้วก็มาต่อกันที่แซนะครับก็เป็นเหรียญหนึ่งที่มีการ break out จาก trend line ออกมาแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าตอนแรกผมอาจจะรอย่อนะครับลงมานะครับแถวๆ low เดิมอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เบรกนะครับเพื่อนๆใครที่มีของอยู่ก็ลองถือ run trend ต่อไปนะครับหลุด low ล่าสุด อันนี้เราอาจจะยอม cut นะครับก็คือเป็น low ล่าสุดตรงนี้เลยนั่นเองครับต่อไปกาล่านะผมก็มองว่าความเสี่ยงต่ำๆเนี่ยก็รอย่อเนาะแต่ว่าในฝั่งของแผนเทรดของผมเองเนี่ยผมก็ได้บอกแล้วก็อัปเดตให้เพื่อนๆกลุ่มเทรดของผมไปนานแล้วแหละนะครับว่าสามารถเข้าเทรดได้เลยก่อนหน้านี้เนาะสำหรับใครที่ยังไม่มีของนะครับก็จริงๆจะเข้าเทรดเลยก็ได้ แต่ว่าก็ต้องยอม SL ที่ low ล่าสุดนั่นเองครับใครที่มีของก็ต้อง SL ที่ low ล่าสุดเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ลอง run trend ต่อไปว่ายังไม่ได้เห็นสัญญาณอะไรในการกลับตัวนะครับจุด TP นะครับผมมองไปอย่างน้อยๆนะครับราวๆประมาณ 0.054 แล้วก็ run trend ต่อไปที่ 0.06 โดยประมาณสำหรับกาล่านั่นเองนะครับต่อกันที่ WIF นะครับซึ่งผมก็มีของอยู่เนาะก็ยังคง run trend กันมาอยู่นะครับก็เห็นว่าเนี่ยผมมีการอัปเดต spot WIF ไปเนาะผมก็บวกมาประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับในพอร์ตนะก็ถือมานานพอสมควรแล้วแหละใครที่สนใจเข้ามาจอยกันกับแผนการเทรดของผมเนี่ยก็สแกน QR code Line ได้นะครับฉะนั้นเรา WIF นะครับจริงๆเราแท่งเทียนล่าสุดวันนี้นะยังคงดูไม่ดีนะมีแรงเทขายลงมาค่อนข้างเยอะ แต่ว่าผมยังคงเห็นโมเมนตัมเนี่ยยังคงเป็นฝั่งขาขึ้นอยู่ก็อยากจะลองลุ้น run trend ต่อไปนะภาพระยะสั้นเนี่ยอาจจะเริ่มมีแรงขายเกิดขึ้นบ้าง Sto ก็เริ่มไป reset บ้างนะครับเดี๋ยวผมจะไปโฟกัสหน้าเทรดอีกทีหนึ่งเนาะถ้า WIF นะครับมีการย่อลงมาและไม่หลุด low ล่าสุดตรงนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะยังคงเป็นการยก low และยังคงที่อาจที่จะไปต่อได้อยู่นะครับมาต่อที่ BNB นะครับผมก็เพิ่งจะอัปเดตไปในคลิปล่าสุดเลยเนาะผมก็ได้บอกไปแล้วว่า BNB เนี่ยย่อพักตัวสวยๆนะครับแล้วก็จุด cut ก็จะเป็น low นี้ใครที่เข้าเทรดเนี่ยก็เอา SL เนี่ยมาบังทุนเลยกันนะครับใครที่มีของก็เริ่มทยอยแบ่งขายได้บ้างบางส่วนนะครับเห็นได้ว่ามันใกล้ถึง target แล้ว แรงขายก็เริ่มอ่อนตัวนะครับ Sto ก็ปรับตัวไปแล้วนะครับฉะนั้นแล้วในภาพระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีการย่อเกิดขึ้นเนาะ Sto ยังไม่ reset เลยนะครับอาจจะย่อลึกได้ถึงประมาณ 640 เลยนะครับฉะนั้นแล้วใครที่มีของอาจจะทยอยแบ่งไม้จะเข้าเทรดเพิ่มเติมก็ได้นะครับแต่จุดที่คุ้มเสี่ยงสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีของเนาะผมก็มองเป็นสักโซนเราประมาณ 640ประมาณนะครับหลุด low นี้นะครับยอม cut เพราะว่าเป็นจุดที่มีการยก low เกิดขึ้นพอดีนั่นเองนะครับซึ่งอย่าง BNB ผมมีการอัปเดตแผนเทรดไปในกลุ่มเทรดเฮาฉลามของผมนะครับผมอัปเดตไปหลายวันแล้วแหละนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าขึ้นมาตามแผนพอดีนะครับใครที่สนใจนะก็สามารถเข้ามาจอยกันในเพจของผมได้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มฟรีทาง LINE นะครับหรือสมัคร member ผ่านทาง YouTube ได้เลยเนาะอันนี้ก็เป็นช่องทางสมัคร member นะครับตกเพียงแค่วันละ10 บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆเรามาปิดท้ายที่ในฝั่งของตลาด Forex เลยกันนะครับก็ขอเริ่มต้นกันที่ทองคำเลยกันเนาะก่อนอื่นนะครับผมก็ฝากกลุ่มนะครับ Forex Breakfast ของผมเอาไว้ด้วยนะครับซึ่งจะเป็น community ที่ฟรีนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาหาความรู้เพิ่มเติมในฝั่งของ Forex ข้อมูลทุกๆอย่างนะครับที่ผมรู้หรือเพื่อนๆสงสัยนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานการเทรดหรือหน้าเทรดอะไรต่างๆนะผมจะแชร์ไว้ในนี้นะครับจะมีผมกับคุณอาร์นะครับเป็นแอดมินคอยตอบเพื่อนๆแล้วก็คอย support เพื่อนๆนั่นเองโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรแม้แต่บาทเดียวเพื่อสแกน QR code ไลน์มาได้เลยนะครับอย่างเช่นหน้าเทรดที่ผมได้มีการเทรดเนี่ยผมก็มีการอัปเดตหรือแม้กระทั่งคุณอาร์นะครับเขาก็มีหน้าเทรดอะไรเขาก็จะแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับในห้องไลน์แบบฟรีๆนะครับแบบไม่มีกักเลยนะครับอธิบายต่างๆว่าเข้าเทรดเพราะอะไรเหตุผลทุกๆอย่างนะในฝั่งของทองคำนะผมก็ run trend มาจนสุดทางนะครับซึ่งผมก็ทำเทรดตามหน้าเทรดไปแล้วเนาะผมมีอาการเลือก SL บางทุนแล้วก็ TP ไปแล้วนะครับซึ่งผมก็เข้าเทรดแถวนี้นะครับอย่างที่ผมได้อัปเดตบอกเพื่อนๆไปเลยว่ายังคงมองโฟกัสว่าหน้าฝั่งของขาขึ้นเนี่ยยังคงได้เปรียบอยู่นะครับก็ยังคงรอโฟกัสแถวๆนี้นะครับแล้วก็ลุ้นในการเบรกไปต่อซึ่งผมมองว่าทองคำเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะเบรกทะลุประมาณ 2,360 ไปได้นะครับอาจจะลุ้นไปแถวๆ high เดิมได้อยู่เช่นเดียวกันนะครับก็ในฝั่งของน้ำมันเองเนี่ยผมยังคงมองว่าแนวโน้มยังคงเป็นฝั่งขาลงคลุมค่อนข้างชัดเจนนะครับ trend line ก็ยังคงเป็นขาลงนะครับแล้วก็แอบมองว่าจะเป็นเพียงแค่การ rebound ขึ้นไป test ในฝั่งของแนวต้านนะจากก่อนอันนี้เนี่ยเป็นแนวรับนะครับก็จะมองว่าน่าจะ rebound ไม่เกินประมาณ 76 โดยประมาณนะครับเพื่อที่จะย่อลงต่อไปก่อนนะครับฉะนั้นหน้าเทรดของผมเนี่ยในฝั่งของน้ำมันนะครับผมจะมองหน้าเทรดในฝั่งของขาลงซะมากกว่านะครับเพื่อนก็ลองโฟกัสแผนเพิ่มเติมดูแล้วกันนะครับประมาณนี้เนาะครับเพื่อนผมสรุปง่ายๆคือว่า Bitcoin เนี่ยผมยังคงมองโอกาสนะครับตาม target ของ Triangle เนี่ยคือ Bitcoin ควรจะเบรกนะครับไปอย่างน้อยๆประมาณสัก 74,000นะครับหรือเป็นการทำ all time high ใหม่นะครับตาม pattern กราฟของเขานะครับแล้วก็ในฝั่งของภาพระยะสั้นเองนะน่าจะมีความผันผวนเกิดขึ้นอยู่นะครับตามในฝั่งของข่าวเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นในห้วงของสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เลยไม่ว่าจะเป็นข่าวสำคัญก็คือ non farm นั่นเองนะครับซึ่งราคา Bitcoin ในภาพระยะสั้นครับอาจจะมีโอกาสปรับตัวลงมาที่ 69,000 ถ้ายังคง sideway พักตัวได้ผมยังคงมองโอกาสที่จะย่อเพื่อที่จะไปต่อได้อยู่นะครับ target สั้นๆก็คือประมาณ 72,000 ดอลลาร์ครับในฝั่งของ Bitcoin แล้วก็ในส่วนของ Altcoin เองก็ลอง run trend ต่อไปแล้วก็ลุ้นให้เงินไหลจาก Bitcoin เนี่ยไหลเข้ามาหา Altcoin แล้วกันนะครับเห็นได้จากตัวอย่างการดีดของ Altcoin ก็จาก BNB พี่เพื่อนก็คงจะเห็นกันไปแล้วเนาะก็หวังว่าให้ Altcoin ที่เพื่อนๆถือเนี่ยก็วิ่งไปตามๆกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ในฝั่งของทองคำเองครับผมยังคงมองโอกาสว่า RR ในฝั่งของขาขึ้นเนี่ยยังคงคุ้มกว่าอยู่นะครับจุด cut ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับซึ่งจะขึ้นไหมผมก็ไม่สามารถตอบได้นะครับผมมองแค่ความเสี่ยงที่มันคุ้มค่านะและก็ในส่วนของน้ำมันเองก็มองว่าจะเป็นโอกาสในการ rebound ตามเทรนที่ยังคงเป็นขาลงนะครับเพื่อที่จะลงต่อไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับมุมมองผมก็เป็นประมาณนี้ครับใครที่ไม่ได้มั่นใจในแผนตัวเองครับเพื่อนๆสามารถ support ผมได้ครับไม่ว่าจะเป็นแผนเทรด Spot Future ในฝั่งของ crypto หรือแม้กระทั่ง Forex เองนะครับผมมีการอัปเดตสำหรับเพื่อนใน community ของผมเท่านั้นนะครับเพื่อนๆทักเข้ามาสอบถามกติกาในการเข้าห้องเทรดหรือแม้กระทั่ง support Member YouTube ของผมได้ครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ